ผมไปเจอ key บางอย่าง ซึ่งแหมมันอย่างนี้นี่เองไอ้นี่มันเลย work ไอ้นี่มันเลยไม่ work แล้วความลับนี่มันจะบอกว่ามันเป็นความลับที่ถ้าคุณรู้นะเงินคุณจะหาง่าย คุณเคยดูใครในโซเชียลมีเดียแล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตเขาเงินแม่งหาง่ายไหมทำไมเดี๋ยวแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ไปเที่ยวแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ไปทำนู่นทำนี่แล้วเงินมันเข้าตลอดในขณะที่บางคนอย่างเราเงี้ยคุณอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมเราไม่เห็นได้เหมือนเขาเลยเราแม่งกว่าจะทำได้เลือดตาแทบกระเด็นเลยผมแม่งสงสัยแบบคุณเลยทำไมในเมื่อหนังสือเกี่ยวกับกฎความสำเร็จหนังสือเรื่องความสำเร็จเรื่องการพัฒนาตัวเองแม่งมีเยอะในตลาดแต่ทำไมมันยังมีคนที่ล้มเหลวอยู่ทำไมเขาบอกว่าอ่ะถ้าเกิดความสำเร็จมันเกิดจากความขยันเกิดจากความมีวินัยเกิดจากการทำไม่ลดละผมก็เห็นคนที่คนแม่ง work hard ตลอดอ่ะคนยิ่งจนยิ่งเหนื่อยคนยิ่งจนยิ่ง work hard คนยิ่งจนยิ่งขยันคุณสังเกตไหมงานเขาหนักกว่างานผมอีกนะผมยอมรับเลยนะงานเขาหนักกว่างานผมแล้วเผลอๆถ้าเกิดคุณเจอหลายคนงานเขาหนักกว่างานที่คุณทำอีกชีวิตเขาเงินก็หายากหาเข้ายากไม่พอนะเสียออกไปง่ายจนกระทั่งผมแม่งไปเจอ key key หนึ่งมันเป็นความลับของกูรูสมัยโบราณสมัยโบราณมันก็จะเป็นกูรูใช่ไหมเป็นเขาเรียก spiritual guru อะและเขาสอนเฉพาะคนบางคนเป็นเขาเรียกว่าเป็นความลับที่ถูกแบนไม่ให้สอนในคนหมู่มากครับสมัยก่อนเรียกสิ่งนี้ว่า magic magic ไม่ใช่ปากกาเมจิกนะฮะเมื่อก่อนเราเรียกสิ่งนี้ว่าสิ่งมหัศจรรย์เรียกว่า magic ยุคต่อมาเราเรียกสิ่งนี้ว่า magnetic หรือเราเรียกว่าสนามแม่เหล็กมันก็เลยมีคำพูดบางคนก็เรียกว่าเป็นมนุษย์แม่เหล็กในการดึงดูดเงินอันนั้นก็คือแม่เหล็กจุดที่สามต่อมาคือเป็น universe law ก็คือเป็นกฎแห่งจักรวาล universe law กับอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายแล้วประมาณล่าสุดเขาเรียกสิ่งนี้ว่าควอนตัมครับซึ่งเมื่อคุณเข้าใจว่ามันคือควอนตัมมันจะอธิบายทุกอย่างได้ทั้งหมดเลยแล้วควอนตัมตัวนี้แหละผมเองก็เป็นสนามควอนตัมตัวหนึ่งนะคุณเองที่คุณคนดูอยู่ตรงนี้ก็เป็นสนามควอนตัมตัวหนึ่งลูกค้าคุณที่คุณกำลังไปดีลด้วยก็คือสนามควอนตัมตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องคุณก็คือสนามควอนตัมตัวหนึ่งทุกคนเป็นสนามควอนตัมทั้งหมดทุกคนเป็นคลื่นทั้งหมดผมก็เป็นคลื่นตัวคุณที่ดูอยู่ตอนนี้ก็เป็นคลื่นพ่อแม่พี่น้องคุณก็เป็นคลื่นคู่ครองที่คุณกำลังจะอยากจะดึงดูดเขาเข้ามาก็เป็นคลื่นมีประโยคนึงผมฟังแล้วแม่งสะใจมากจริงๆอยู่ในพระไตรปิฎกด้วยบทบทนี้ธาตุย่อมเข้ากันได้ด้วยธาตุครับ วลีนี้ confirm สิ่งเหมือนกันย่อมดึงดูดกันครับธาตุนี่คือวัตถุถูกไหมธาตุเนี่ยเราเป็นธาตุเราเป็นคนเราเป็นธาตุดินน้ำลมไฟธาตุย่อมเข้ากันได้โดยธาตุคือพูดง่ายๆคืออะไรที่แม่งเหมือนกันแม่งจะดึงดูดกันเข้ามาครับเอาล่ะผมจะบอกอธิบายเชิงควอนตัมให้ฟังทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นควอนตัมเว้ยคุณก็เป็นควอนตัมเว้ยลูกค้าคุณก็เป็นควอนตัมเว้ยหวยที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาแม่งก็เป็นควอนตัมเว้ยคนที่จะเอาเงินมาให้คุณก็คือควอนตัมเราจะเอาควอนตัมเราไปดึงดูดสิ่งที่ต้องการควอนตัมคนอื่นได้ยังไงฮะจะทำไงให้คนอื่นอยากจ่ายเงินให้เราจะทำไงให้คนอื่นอยากจะมาเป็นลูกค้าเราจะทำไงให้คนดีๆอยากเป็นลูกค้าเราส่วนคนไม่ดีมึงเชิญร้านต่อไปคุณและผมเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่เราคือ vibration ที่มีเนื้อหนังเราคือควอนตัมที่มันมีเนื้อหนัง ถ้าคุณมองสิ่งนี้ว่าเราทุกคนในโลกในคุณฟังนะ ไม่ว่าเป็นผมไม่ว่าเป็นคุณไม่ว่าเป็นใครก็ตาม เราทุกคนคือควอนตัมที่มีเนื้อหนัง ในโลกโดยทั่วไป คุณคิดว่าสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จคือเกิดจากการลงมือทำเกิดจากการกระทำตำราโดยส่วนใหญ่บอกว่าการกระทำคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อง mind คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตำราฝรั่งในสมัยปัจจุบันบอกว่าเรื่อง mind คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การกระทำคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ Coach Bank คนนี้จะบอกคุณใหม่ครับ ว่าการกระทำคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ mind คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ